ไปเลยขออีกทีนึงปัดกลับ
ยายายาตับ
อืม
เป็นไงบ้างคะกับโลแรก
ทำไมคะ เลิศค่ะ
เลิศ
เราต้องต้องทนทั้งแดดทั้งทุกสิ่งอย่างนะคะ ว่าแดดจะทำให้เราได้รูปที่สวย เป็นรอย
อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลังมี prop ด้วยที่หูอะค่ะ
ทีมสาวเรียบร้อย
เรียบร้อย
ครูสาว เป็นครูสาวลายดอกไม้
แบบ ไม่ค่อยเห็นน้ำลุคนี้
อ่ะเปิดเปิดแสงให้แล้วกันนะ
เออแต่สวยนะคะ สวยไม่ไรคนถ่ายกลัวรถไฟเหมือนกัน
ใช่ค่ะเรา
กันให้อยู่กันให้อยู่
ถ่ายกันไป สร้างความระมัดระวังให้กับตัวเองไปด้วยนะคะ
ใช่
รถไฟก็คือก็
หลายรอบแล้ว รถไฟก็คือด้านหลังนี้เลย
อ่ะก็คือจะถ่าย เรื่องไหนบ้างใช่ปะ
<laughs> ไม่ได้ไปกับชุดเลยอาจารย์เนี่ย
สวย
น่ารักจัง
อะไรเอ่ย
ให้เลย
อ๋อขอบคุณค่ะ ดอกไม้
ดอกมณฑาค่ะ
แข็งแรงนะคะคุณยาย
ดอกมณฑาลูก
ดอกมันค่ะ
ยายมาให้เหรอ
ตัดภาพไปที่ทางนู้น ตัดภาพไปที่น้อง
หลับแล้ว
ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้สึกอะไร
แอนทางดี นี่ คัด
เขาเดินไปไหนอะ
เขาเดินไปไหน
คัด เล่นท่ายาก แล้วเดี๋ยวอีกช็อตหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเอา โทรศัพท์มาเดิน ระวังรถนะ
อยากอยากได้เป็นกลุ่มเลยอ่ะ
ยังไงตอนนี้เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็เสร็จไปที่ location สอง นั่นก็คือที่ตลาดพลูนะคะ ถูกไหมหนูเรียกถูกไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคเลยนะคะ
อ่า
ก็มาดูวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่นะคะของคนที่นี่ มันคือความสวยงามมากๆ และตอนนี้ก็คือมาถึงตอนที่ทุกคนโปรดปรานทางพี่ๆทีมงานหนูรู้แหละว่าพี่ยิ้มอยู่ในใจนั้นคือมื้อเที่ยง
คือหิวหิวมาก
<laughs> หิว หิวมาก วันนี้ทุกคนแบบทุ่มเทมาก ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราต้อง พี่เต๋า
อืม ไม่ไม่ไหวแล้วครับนั่งอยู่นะแต่
ไม่ไหวแล้วเบลอแล้วเริ่มเบลอ
แต่หลับไปแล้วตอนเนี้ย
ทุกคนต้องคอยดึงกันนะตอนนี้
ใช่เราต้องช่วยกัน
วิญญาณออกไปแล้ว
พี่เต๋าสั่งอะไร
ข้าวมันไก่ กินน้อยไดเอท
ไดเอทไงช่วงเนี้ย
ไดเอทแต่เมื่อกี้สั่งสองแล้ว
สั่งสอง
งงค่ะ
แล้วเราก็ กินก่อน ได้รุ่นนี้ได้
เออได้มีมีนี่ด้วยมีเบอร์เบอร์
แต่ตลาดพลูของกินอร่อยเนาะ
อย่า
อร่อยมาก
ของกินเยอะมากเล็งไว้กี่อย่างเนี่ย
อะไรแล้วนะเขาเรียกอะไรนะกล้วยช่ายกล้วยช่ายใช่ไหม
อ่าคุณชาย
ที่นี่คือของกินแบบแล้วก็มีกล้วยกล้วยทอดแล้วด้วยใช่ไหมพี่
เออ
ตรงนี้มีกล้วยทอดกล้วย
เออ อืม
กล้วย
กล้วยทอด
กล้วย
เชื่อม
กล้วยเชื่อม
เชื่อมกล้วยเชื่อมที่บอกเจ้าดัง พี่ถามมาแล้วถามคุณป้ามาแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลองเราก็จะไปลองในเมื่อเรามาแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องลองให้คุ้มนะคะทุกคน
ห้องน้ำ
เอาลูกชิ้นกันนะ กิน
โอ้
ฮะ
น้อย
กินน้อย
อยากกินเกาเหลาเฉย
ไดเอทไง
อ๋อเหรอเอาสั่งเพิ่ม
ไดเอทหนึ่ง
ๆแต่ว่า
โอตาย
ไดเอท
อ่า
ไดเอทแปลว่ากินได้ต่อ
ไดเอท
กินได้อีก
เราไม่ได้หลอกตัวเองนะ
พี่สั่งโค้กไปด้วยนะ
ตอนช่วงนี้แฮชแท็กนั้นกำลังดัง
ไม่เอาเต่าเอาน้ำ
ก็ไม่หิว
อ้าว
เปล่าให้พี่ทำไม
อะค่ะ
อ้าว
ใครกินน้ำเปล่า
เอามาเอามามา
แฮชแท็กนั้นกำลังดังก็หนูไม่หิวอะค่ะ
ไม่หิวอะค่ะ
Sorry
ก็หนูไม่หิวอะค่ะ
เออไม่หิวสองจาน
กินอะไรน้องอ่ะ โคกอ่ะ
ทุบค่ะ
จะไม่ว่าอยู่ไกลอะ
ขอติดตั้งได้บ้างแบบเนี้ยค่ะแต่คราวนี้มันจะสอบถามว่ามีเจ้าหน้าที่ใครที่คอย
พี่ชายหนูเหมือนพี่โจไหม
อำนวยความสะดวกให้ได้ไหมคะ
แล้วหนูบอกว่าพี่พี่ชายหนูอยู่แล้วไป
ไหนไหนมาเทียบกันเออประมาณ
จบ แต่เห็นอยู่เมื่อกี้
โอเคนะน้องนะ เหมือนเลย
ใช่
โอเคทีมเดียวกันเลย
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าคะ
ทีมเดียวกันเลย
กับข้าวพี่อร่อยกว่าที่สุดในตลาดกูเลยนะ พี่จะเลี้ยงฟรีไม่เอาเหรอ
เออ
เอาเดี๋ยว
เลี้ยงเลี้ยงเพราะอะไร เลี้ยงเพราะอะไร
เลี้ยงเพราะว่า โอเคทำไม่ได้ออกไป โอเคเลยค่ะ เบาได้เบา ปกติพี่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะ พี่ชอบตรงไหนรู้ไหมนี่แหละ
ตรงนี้แหละ
พูดแล้วจะร้องไห้นะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
รวยๆนะคะ
จ้า
ไม่หนูจะประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์ค่ะเดือนมีนาคมนี้แล้ว
เดี๋ยวประกวดเสร็จลงสส
ลงเออ
เลือกด้วยเลือกด้วย
ใช่
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ถ้าเป็นสสก็มาหาเสียง
โอเค เราจะมาหาเสียงที่นี่เรารู้แล้วว่าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเสียงที่นี่แน่นอน
มีแน่
มีแน่ๆอย่างน้อยห้าเสียงมีแล้ว นะคะทุกคนคือน่ารักมากมากเลย แล้วเขาบอกว่าเราทีมเดียวกัน คุณแม่ บอกได้เปล่า
บัวลอย
เดิมดีกว่า ขอจิบกาแฟ
อีนี่เนาะเฮ้ยระวังโละปะ แล้วอะไร
อ๋อ วันนี้คือลุคสุดท้ายนะคะ เราอยู่กันที่ ราชประสงค์ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายวี
เราอยู่กันที่ศาลพระพรหม
ดี อาร์ ใช
เอราวัณ
่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการถ่าย วี ดี อาร์ เกี่ยวกับ The Board by Rent ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ลืมเลย
ลุกแบบหนาวมาก
ลุกหนาวหนาว
ลุกหนาว
น้องหนาวมากแบบหนาวแล้วจิบกาแฟ
เออ
โอเคสามสิบแปดองศา
ตั้งกันเลย
ควันออกปาก
โอเคสามสิบแปดองศานะน้องนะ
ได้มาก
สีดำก็ดูดแสงปล่อยๆ
กันซีนกันซีน
มาแล้ว
กันซีน
เซฮายเร็ว
เอาส
ควบคุมฝูงชิน